เฮ้ยโอะไรแอ้เพื่อง้เข้ามาแลทำไมอยู่ข้าวโไม่หิววาตอนนี้เลยโ่อนเชาวันนี้เราไปมาฉลองจะมาจะมาพาจาที่มามาเข้าข้าวแล้วพี่ยค่ะจะมาด้วยาที่มาเฮ้ย่ะเฮ้ยจ้นที่มาอย่าเรื่องจะข้าวอ้ยไม่ิตอนนี้เลหิว่ะไอ้เดี๋ยวเขาจม่ต้องเรื่องเลยมันหิวว่ะ่หิววะตอนนี้น้ำเบอแล้วเว้ย ปล่อยมือคงของเจ้าค่ะจะที่มาในสถานที่นี้ข้ามารสร้องเป็นผู้ออกคำสั่งท่าข่าจะสั่งให้เจ้าเหนื่อยน้เจ้าก็ต้องเหนื่อยนะถ้าข้าสั่งให้เจ้าก้มหน้เจ้าก็ต้องโก่งข้ามารสร้องขอสั่งให้เจ้าเหนื่อยน้ เมื่อพขนมาสลองฟองจันทีมาคร oh <no>, hey, ับโอ้น้อเอ้ยน้องเจ้าอีนันทีจานที่มา,าจานเราหิวแล้วครับโอเธนาเคียงเจ้า เฮ้ยเือนี้ได so ีเนี C ้มยสวยนักเห็นนักนายยก้ปยกด้สยสงสัยลงต่ชอบจากที่มาน้องที่ bài subscribe anh kênh cái Mì Gõ để tham quan lỡ những video tàu dẫn